รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยในรายการกระต่ายตื่นรู้ครับ รายการที่จะชวนคุณผู้ชมนะครับ ได้ตื่นรู้แบบไม่ตื่นตระหนกครับ และรู้เท่าทันสื่อ เพื่อป้องกันมิให้ตกเป็นเหยื่อของโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริง สถานการณ์ที่กำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการไม่คิดวิเคราะห์ให้ดีครับ และไปหลงเชื่อผลิตภัณฑ์ที่อวดอ้าง ว่าสามารถที่จะรักษาโรคนี้ได้จะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
อืมอืมอ๋อ <coughs>
เจ ช่วยพี่อ่าน essay เลยสิ โห กินขนมอะไรเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
ถ้ามันอร่อยอะพี่ อืมขนมผมแตก
เอาหลบไปเลยแล้วนี่ กินดึกขนาดนี้นี่ ไม่กลัวเป็นกรดไหลย้อนหรอ
ก็ ไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่านะพี่ ผมรู้สึกว่ามันเอ่อแสบๆร้อนๆพออืดพออมยังไงไม่รู้อะพี่มันแบบบอกไม่ถูกอะ
ปวดแสบร้อนกลางอกเหรอ
อืม
กรดไหลย้อนชัวร์เลย
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะพี่
กรดไหลย้อนแบบเนี้ย พี่มีวิธีช่วย
มีวิธีช่วยเหรอพี่
อืมยืน
ต้องยืนเลยเหรอ
อือหือ
อืมยืนก็ยืน
ก้มหัวลง
ก้มหัว
อย่า เอา
อืม
เอามือแตะเตียงเลย
อย่างนี้
ใช่ทีนี้ก็เอาขาขึ้นไปนะค่อยๆเอาขึ้นทีละข้าง
อย่างนี้เหรอ
เออ
อ่ะอ่ะแล้วไงต่อพี่
เป็นไงดีขึ้นไหม
ไม่ข้างเดียวก็ไม่ก็ปกติอะพี่ทำไม
กดก็จะได้หายไหลย้อนไง
อ๋อ นี่คือแกล้งเหรอ
ก็เจชอบเป็นแบบเนี้ย กินขนมแล้วก็นอน มันก็เป็นโรคแบบนี้แหละตอนนี้ไปหาหมอยัง
ผมก็ว่าจะไปหาอยู่นะพี่ แต่ว่า มีตัวช่วย ลองหันไปดูฝั่งนู้นสิครับ นั่นไงเป็นไงล่ะนี่แหละครับคือตัวช่วยของผมเองอึ้งอะสิ อึ้งอะสิ
ยังไม่ได้ไปหาหมอแล้วได้ยามาได้ยังไงอะ
โอ้โหพี่เจมี่ครับอันเนี้ยไม่ใช่ยาผมเนี่ยสั่งมาเองเลยมันคือผลิตภัณฑ์ยาน้ำสมุนไพรรักษาโรคกรดไหลย้อนครับพี่
เอาอีกแล้วนะเจตกเป็นเหยื่อเชื่อโฆษณาเกินจริงลองคิดดูนะว่าถ้าโรคเนี้ยเป็นแล้วรักษาหายกันง่ายๆเนี่ยทำไมเราต้องไปหาหมอแล้วหมอก็ต้องจ่ายยาให้รักษาต่อเนื่องต้องปรับพฤติกรรมการกินอีกแค่น้ำสมุนไพรขวดเดียวมันจะไปหายได้ยังไง
ถ้าพี่เจมี่ไม่เชื่อผมนะครับพี่เจมี่เนี่ยก็ลอง search ชื่ออันเนี้ยในคอมพี่ดูสิครับ
เจอจริงด้วยผลิตภัณฑ์ยาน้ำสมุนไพรสารสกัดจากขมิ้นชันและพริกไทยรักษาโรคกรดไหลย้อนบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นท้องอย.รับรองว่าปลอดภัยไร้สารอันตรายโอ้ มี ทะเบียนยาสมุนไพรด้วยขวดละร้อยห้าสิบเก้า
ใช่แล้ว
สั่งด่วนตอนนี้ซื้อหนึ่งได้ถึงสอง
ก็นั่นไง
โหนี่มันโฆษณาเกินจริงชัดๆแล้วถ้าเกิดกินเข้าไปแล้วแบบนอกจากอาการกรดไหลย้อนจะไม่หายแล้วเป็นโรคอื่นเข้ามาทำไงอะ
โอ้โหพี่เจมี่ครับมันไม่เป็นไรหรอกพี่ขวดแรกเนี่ยถ้ากินมันไม่หายก็ลองกินขวดสองถ้ายังไม่หายอีกสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ค่อยไปหาหมอก็ได้ครับพี่เจมี่หืม
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
เอาจริงดิพี่ เฮ้ย พี่เจมี่ เฮ้ยมันเย็นมันเย็นข้างในจริงๆ
โอ้ย
อืม
อุปทานคิดไปเองหรือเปล่า
ถ้าไม่เชื่อนะเดี๋ยวผมกินอีกสองให้ดูเลย
ตื่นครับ ตื่นรู้ เพราะคุณกำลังตกเป็นเหยื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงเข้าแล้วล่ะครับ ต้องเตือนผู้บริโภคในสถานการณ์ตัวอย่างนี้เลยนะครับ ว่าควรหยุดกินยาน้ำสมุนไพรขวดนี้ทันทีเลยครับ เพราะยังไม่มีการตรวจสอบเลยนะครับ ว่าส่วนผสมในยาน้ำขวดนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ปลอดภัยกับคุณหรือไม่ และที่สำคัญนะครับ คุณจะแน่ใจได้อย่างไรว่ากินแล้วจะหายจากโรคที่เป็นอยู่ และอีกข้อสังเกตนะครับ ที่บอกได้เลยว่าเป็นโฆษณาเกินจริง นั่นก็คือคำสรรพคุณที่อวดอ้างครับ เป็นคำที่อย.ไม่อนุญาตให้ใช้ในการโฆษณาไม่ว่าจะเป็นการบำบัดรักษาโรค กินแล้วหายขาด อย.รับรองว่าปลอดภัย ถ้าเห็นคำเหล่านี้นะครับ สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นโฆษณาที่ไม่น่าเชื่อถือครับ เพื่อให้ได้ตื่นรู้เราลองไปฟังผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ให้ข้อมูลในเรื่องนี้กันครับ
จากสถานการณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ขอแนะนำผู้บริโภคทุกท่านว่าไม่ควรรับประทานยาน้ำสมุนไพรที่อวดอ้างว่าสามารถรักษากรดไหลย้อนได้นะคะ ซึ่งมีส่วนประกอบของพริกไทยและขมิ้นชัน เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยเข้าข่ายการโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงนะคะ อย.ยังไม่ได้มีการอนุมัติอนุญาตให้ใช้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวสำหรับการรักษากรดไหลย้อนค่ะ ขอเน้นย้ำว่าถ้าท่านใดที่รู้สึกว่าตัวเองมีอาการเหมือนแสบร้อนกลางอกนะคะ หรือว่าอาหารไม่ย่อย มีเรอเหม็นเปรี้ยว แล้วก็สงสัยว่าตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นกรดไหลย้อนนะคะ แนะนำให้ท่านไปพบเภสัชกรหรือว่าแพทย์นะคะ เพื่อให้ แพทย์ทำการวินิจฉัยจะได้ค้นหาโรคที่แท้จริงนะคะว่าท่านเป็นโรคอะไรหรือเปล่านะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยบางทีผู้ป่วยอาจจะรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นกรดไหลย้อน แต่ว่าแท้จริงแล้วเป็นโรคหัวใจก็ได้เหมือนกันนะคะ ขอเน้นย้ำให้ผู้บริโภคตรวจสอบตัวฉลากว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้วก็มีเลขอย.หรือไม่ค่ะโดยวิธีการสังเกตเบื้องต้นนะคะว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ท่านมีอยู่ในมือเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการอนุญาตจากอย.หรือไม่นะคะ ก็ท่านสามารถสังเกตได้จากตัวอักษรที่ปรากฏค่ะ ตัว G หมายถึงผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มีการผลิตในประเทศนะคะ เช่น จี หนึ่งสองสามทับหกหก แปลว่าเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ได้รับอนุมัติเลขทะเบียน หนึ่งสองสาม ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะส่วนผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มีการนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ จะเป็นตัวอักษรตัว K ตามด้วยเลขทะเบียน ถ้าท่านตรวจสอบแล้วไม่พบตัวอักษร G หรือ K แล้วตามด้วยเลขนะคะ เบื้องต้นขอให้ท่านสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ไม่ได้รับการอนุญาตค่ะ หากผู้บริโภคไม่แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรได้รับอนุญาตหรือไม่นะคะ ท่านสามารถตรวจสอบได้ สาม ช่องทางค่ะ ช่องทางแรกเป็นทางหน้าเว็บไซต์ อย.นะคะ ช่องทางที่สองเป็นทางสายด่วน อย. หนึ่งห้าห้าหก แล้วก็ช่องทางที่สามเป็นทาง ไลน์ แอด นะคะ แอท เอฟ ดี เอ ไทยค่ะ
โอ้โหพี่ นี่มันโฆษณาเกินจริงชัดๆเลยอะอุ้ยไม่เอาแล้วไม่กินแล้วอะ
บอกแล้วไม่เชื่อ แล้วก่อนที่เราจะซื้ออะไรมากินนะ เราต้องแน่ใจก่อนว่ามันปลอดภัย แล้วก็น่าเชื่อถือ เรามาลองตรวจสอบกันดีกว่าว่ามันมีข้อมูลจริงหรือเปล่า
ยังไงพี่
นี่เราเข้าไปในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อน ค้นหา ไลน์ ไอ ดี แล้วก็พิมพ์ว่า แอท เอฟ ดี เอ ไทย
อ๋อครับ
ทีนี้เราก็เข้าเมนูแชท เราก็จะเข้าไปที่ตรวจเลขผลิตภัณฑ์
ครับ
แล้วเราก็พิมพ์เลขที่ฉลาก
พี่ลองพิมพ์ตัวเลขอันนี้ดูได้ไหมพี่ว่ามีข้อมูลไหมอะ
มา เรามาดูกัน โอ้ย ชัดเลย
ยังไงพี่
ไม่พบเลขผลิตภัณฑ์ที่ท่านค้นหา แปลว่าผลิตภัณฑ์นี้ไม่ได้รับการรับรองจากอย.บอกแล้วว่าเป็นอะไรก็ต้องไปหาหมอ ไม่ใช่มารักษาตัวเองแบบนี้
ครั้งหลังนะผมจะทำตามที่พี่บอกแล้วครับ
แล้วนี่เป็นไงบ้างอะ
อาการมันเริ่มกลับมาอีกแล้วอะพี่ทำไงดีอะ
ไปหาหมอกัน
โอโอเคครับพี่ได้ได้
นี่ยังจะเอาขนมไปอีกเหรอ
เฮ้ย
เนี่ยจะไม่หายเพราะอย่างเงี้ย
เฮ้ยไปหาหมอไป
อ่ะอ่ะอ่ะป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 ะ
กระต่ายตื่นรู้
สถานการณ์ที่กำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับของผลิตภัณฑ์สุขภาพประเภทสเปรย์ครับแต่ไม่ใช่สเปรย์พ่นปากพ่นคอแต่เป็นสเปรย์ที่อวดอ้างสรรพคุณว่าสามารถรักษาโรคริดสีดวงทวารได้ครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีของแบบนี้จริงๆที่ทำขึ้นมาเพื่อหลอกให้คนเนี่ยซื้อมาใช้แต่ทำไมจึงทำให้ผู้บริโภคหลงเชื่อต้องไปชมสถานการณ์นี้เพื่อเตือนสติคุณผู้ชมล่ะครับ
เอาหลุยเอ้ยเอาข้าวมาหน่อยเร็วลูกเอ้ยไม่หิวแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ย
ครับพ่อ ร้อนร้อนพ่อร้อนร้อนร้อน
ช้าแล้ว แค่อุ่นแค่นี้เป็นชั่วโมงเออ อ่า กินอะไรก่อนดีวะหิวเลย
เอา
เปิดหน้าต่างให้หน่อยจะเข้าไป
เอาพี่แชมป์ไม่เข้าประตูอ่ะพี่
เออ
อ๋อเข้าประตู
เอาประตู
เสียลูกมาแล้ว
มาเลยพี่
เปิดประตูมาเลยไปเปิดหน่อยลุยแล้ว เออ
จะเข้าหน้าต่างทำไมโย
ปก ปกติเข้าหน้าต่าง
โอ้
งานถนัดประตูไม่ให้เข้า
โอ้
จริงๆเลยนะเรา
โหเอาอะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ย
โอ้โหนี่เลยครับผมแม่ผมทำกับข้าวพอด
โอ้โห
ี
ก็มีหน้าล่ะกินกะเพราหอมโฉไปทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ยที่แท้ก็ฝีมือแม่แชมป์เองเนี่ย
ครับผมเป็นกะเพรา แม่ผมนี่ทำเมนูขาหมูมา
อ๋อ้
โอ นี่ฮะอันนี้เป็นขาหมูสามชั้นไง
อ่า
อ่ะขาหมูสี่ชั้นขาหมูห้าชั้นไง
ดีมากเลยอ่ะมานั่งนั่งนั่งกินกันมา
เออนั่งกินก่อนดิพี่
มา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 แล้วก็นั่งกินกันเอ๊ะ
ไม่ไม่ดีกว่าครับเออผมเดี๋ยวผมไปกินที่บ้านดีกว่า
มากินกัน เฮ้ยมากินกันจะได้ช่วยพ่อล้างจานด้วย
อ่า ผมนั่งไม่ค่อยได้ครับเพราะว่า ถ้าจะนั่งเนี่ยจิตใจมันต้องเข้มแข็งพอสมควรอ่ะ
มันมีมันมีเรื่องอะไรในชีวิตบอกมา
นะ เออ
หนักหนาสาหัสอะไรฮะ
งั้น อย่าพูดดัง เป็นลิซซี่เฮฟวี่ดอหรือว่า ลิซซี่ดวงอ่ะ
ฮะพี่แจ๊คไปที่สะดวก
เฮ้ย
เอ้ยจะพูดดังทำไมก็บอกอยู่กระซิบอยู่
แกเป็นลิงสีดวงเหรออันตรายนะโรคอย่างเงี้ยอย่าปล่อยไว้
ต้องไปหาหมอป่ะพี่
ไม่กล้าเขิน
เอางี้นะพ่อมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี้ยจะให้แกดู รอพ่อแป๊บนึงนะเดี๋ยวแกได้เอาไปใช้แน่นอน
เฮ้ยแล้วแล้วพ่อจะไปไหนอะ
แชมป์สบายใจได้
ยังไงนะ
พ่อมีอะไรให้แชมป์ดูนี่
พ่อเอาสเปรย์ พ่นปากมาทำไมอะครับ
ใช่เอาสเปรย์ฉีดปากให้ผมทำไมผมเป็นลิซซี่ดวง
ไม่ใช่สเปรย์ฉีดปาก มันเป็นยาสำหรับฉีดรักษาโรคริดสีดวงทวารเอาไปเชื่อลองดู
เหรอ
สเปรย์อะไรจะรักษาริดสีดวงทวารหนักได้ไม่งั้นคุณหมอเขาจะต้องผ่าตัดทำไมอะครับพ่อ
เออ
พ่อดูมาจากในโทรทัศน์ในเพจออนไลน์เลยชัดเจนในโทรทัศน์เขาบอกว่ายืนยันมาเลยนะว่าโรงพยาบาลก็รับรองคุณหมอก็รับรองคนที่รีวิวสินค้าพวกนี้ก็บอกว่าหายขาดมาหลายคนแล้วอ้าวไม่เชื่อก็ลองดูสิ นี่นี่
อืม
แล้วในโทรศัพท์เนี่ยนี่เขามีออนไลน์เห็นไหมดูซิเขามีคำว่าอะไร
เฮ้ย
เขาให้รายละเอียดมาเห็นไหม
สเปรย์ผสมสมุนไพรนานาชนิดรักษาโรคริดสีดวงทวารหนักรักษาได้ทั้งริดสีดวงภายในและภายนอกรักษาหายขาดแน่นอนมีใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลชั้นนำนี่นี่แล้วมีนี่ด้วยอ่ะ
นั่นไง
เนี่ย
อะไรดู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 
ทะเบียนสมุนไพรด้วยแต่ถ้าลองใช้ดูเนี่ย ผมว่าก็ไม่น่าจะเป็นไรนะถ้าสมมุติว่ามันไม่หายก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยใช่ปะ
ใช่ ใช่ใช่แน่นอนแกคิดถูกแล้ว
เออ โอ๊ย
เฮ้ย
อะไรพี่
โอ้ยอาการมา
เฮ้ยอาการมาอย่างนี้แล้วอ่ะ
เอ้า ทำไงอะพ่อ
เอ้ยก็ต้องพอสิเฮ้ยเฮ้ยมามามา
เฮ้ยเอาตรงนี้
เอาตรงนี้เลยเหรอ
เอาหน้าหันมาปล่อยไว้ไม่ได้
เลยเหรอ
เอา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 
แล้ว
เออเฮ้ย
มามามา
ผมผมไม่ดู
เออ นี่มันโต๊ะอาหารเดี๋ยวผมเอาไปพ่นในห้องน้ำเอา
อ่างั้นก็จัดการแล้วไป
ตื่นครับ ตื่นรู้ก่อนจะตกเป็นเหยื่อของโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงครับจากสถานการณ์ตัวอย่างนะครับเห็นได้ชัดเลยครับว่าการตกเป็นเหยื่อของโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงนั้นเป็นเพราะหลักฐานต่างๆครับที่ใส่ลงไปเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือครับแต่ความเป็นจริงแล้วอาจจะเป็นหลักฐานเท็จที่สร้างขึ้นมาเองทั้งหมดเลยล่ะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับโฆษณาสเปรย์ชนิดนี้ที่บอกว่าสามารถรักษาโรคริดสีดวงทวารได้นั้นเป็นโฆษณาที่เกินจริงแน่นอนครับเพื่อให้ตื่นรู้เราไปฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ข้อมูลในเรื่องนี้กันครับ
จากสถานการณ์เมื่อสักครู่นะคะที่ผู้บริโภคจะไปใช้ตัวยาพ่นที่มีการอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงว่าสามารถใช้พ่นตรงบริเวณที่เป็นริดสีดวงทวารหนักนะคะแล้วก็จะสามารถรักษาริดสีดวงทวารหนักหายได้เนี่ยอันนี้ต้องขอบอกว่าไม่เป็นความจริงนะคะปัจจุบันอย.ยังไม่ได้อนุมัติยาในรูปแบบของยาพ่นที่ใช้สำหรับรักษาริดสีดวงทวารหนักนะคะถ้าผู้บริโภคท่านใดนะคะรู้สึกว่าอาการแบบนี้น่าจะเริ่มเป็นโรคริดสีดวงทวารหนักแล้วนะคะอันนี้ขอแนะนำให้ท่านไปพบแพทย์หรือว่าเภสัชกรใกล้บ้านนะคะเพื่อจ่ายยาที่เหมาะสมนะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการอนุมัติจากอย.นะคะถ้าเกิดว่าท่านสั่งผลิตภัณฑ์มาใช้เองโดยอาจจะดูจากทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าโฆษณาชวนเชื่อหรือว่าฟังจากทางเพื่อนบ้านเนี่ยบางทีผลิตภัณฑ์เหล่านั้นนะคะอาจจะมีความเสี่ยงต่อการที่ไม่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็ได้นะคะซึ่งจะทำให้ท่านเนี่ยเสียโอกาสในการรักษาไปนะคะก็ถ้าเกิดหากท่านไม่แน่ใจ ขอให้ท่านเข้าไปตรวจสอบได้นะคะผ่านทางเว็บไซต์อย.หรือว่าสายด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหกหรือทาง ไลน์ แอท เอฟ ดี เอ ไทยค่ะ
โอ้โห
โอ้
อุ้ย โหเกือบพ่นไปแล้วมั้ยล่ะนี่ไงเกือบตกเป็นเหยื่อโฆษณาเกินจริง
ใช่ผมก็เตือนพ่อแล้วผู้เชี่ยวชาญเขาก็เตือนแล้วเตือนอีกว่าของพวกนี้มันพยายามทำโฆษณาเกินจริงมาหลอกให้เราเชื่อพวกเราอ่ะต้องมีสติเข้าไว้นะครับ
อืม อืม
เพื่อจะได้ไม่โดนโฆษณาเกินจริงพวกนี้หลอกกินเงินเราได้อะครับพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีอะไรหลอกลวงอย่างนี้เยอะเลยเวลามีไข้มีอะไรป่วยขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีผลิตภัณฑ์ปลอมๆพวกนี้มาหลอกลวงพวกเราเยอะขึ้นเลยนะ
อืมแต่บอกไว้เลยนะต่อไปเนี่ยผมบอกว่าไอ้พวกโฆษณาเกินจริงทั้งหลายเนี่ยจะไม่ได้กินเงินเราอีกแน่นอน
เพราะว่าพวกเรา
เพราะว่าเรามีสติแล้วก็เราจะหาข้อมูลให้มันแน่น
ใช่เลยพี่
ชัดเจนคิดวิเคราะห์แยกแยะให้อย่างดี
งั้นพวกเราไปกินข้าวกันดีกว่าเออมามามากินข้าวกันดีกว่า
เออว่าแล้ว
นั่งเลย
แต่
เรื่องนั้น
พี่
ดีนะ
เราลืมไปอืมใช่
เออ เสียตังค์แค่แบบซื้อไปขวดเดียวดีเกือบซื้อเป็นลัง
ใช่
เออ
เออ
เออมามา
เอ
เออไป
อ พี่แจ๊คเป็นไรพี่แจ๊คเป็นไรพี่
สื่อการโฆษณานะครับที่จะเข้ามาหาเรานะครับมาทุกทิศทุกทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์แล้วก็สื่อออนไลน์ซึ่งได้รับความนิยมในปัจจุบันนะครับซึ่งการโฆษณาที่ผ่านมาทางช่องทางต่างๆที่มีความหลากหลายนะครับแล้วก็มาย้ำเราบ่อยๆเนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและเป็นจริงเสมอไปนะครับเรื่องแบบนี้เราจำเป็นที่ต้องเอ๊ะก่อนนะครับแล้วก็คิดวิเคราะห์นะครับก็คือเราลองนึกถึงสภาพของการรักษาโรคต่างๆนะครับจากคุณหมอเวลาเราไปหาคุณหมอบางโรคนะครับก็ต้องรักษาโรครักษาใช้เวลาในการรักษาเป็นระยะเวลายาวนานอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะต้องถามตัวเองว่าเอ๊ะเราข้อความโฆษณาที่บอกว่าสามารถรักษาได้ภายในสามวันภายในห้าวัน เรื่องแบบนี้จะเป็นจริงได้หรือครับบางทีเราก็จำเป็นที่ต้องคิดวิเคราะห์ก่อนนะครับแล้วเราก็อย่าเพิ่งหลงเชื่อไปเราต้องหาข้อมูลที่มีความรอบด้านก่อนครับ
ผลกระทบจากโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงไม่ใช่แค่เกิดขึ้นในประเทศไทยเท่านั้นนะครับแต่รูปแบบของผลิตภัณฑ์รูปแบบของการทำโฆษณาเกินจริงในแต่ละประเทศอาจแตกต่างกันออกไปอาจจะมีกลยุทธ์และเทคนิคที่ไม่เหมือนกันวันนี้ครับเรามีเรื่องราวของผู้เสียหายท่านหนึ่งครับจากประเทศฟิลิปปินส์เธอเป็นถึง content creator ครับเธอมีความเชี่ยวชาญทางด้านการใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะครับแต่ก็ยังตกเป็นเหยื่อของโฆษณาเกินจริงประเภทผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับวันนี้ครับเธอยินดีที่จะออกมาเล่าเรื่องราวนะครับถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นเพื่ออยากเตือนสติและเป็นอุทาหรณ์ถึงพิษภัยของโฆษณาเกินจริงเหล่านี้ว่าน่ากลัวขนาดไหนครับไปฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้เสียหายท่านนี้จากประเทศฟิลิปปินส์ครับ
My name is Jamie Mercado. I'm twenty-six years old and I'm currently living here at Montalban, Rizal. So, June pa lang naghahanap na ako para may preparation for like two year, two months yung ano ko, pagda-diet. So, bago sa akin. So, willing talaga ako, as in, nasa ano ko na talaga yung pagda-diet. Um, ito yung sinasabi nila dun sa product nila na within five days or good for one week, babawas na agad yung timbang mo for like three kilos. three to four, ganun. Sobrang bilis talaga, kaya yun, napa-order na po. So actually, after a day lang, naramdaman ko na yung side effect niya. Na sobrang namamalat yung lalamunan ko, as in tuyong-tuyo siya. Tapos, um, hindi ako makahinga pag, pagdating ng gabi. Tapos kung hindi ako iinom ng sobrang daming tubig, hindi mawawala yung pagpapalpitate ko. Matumba ako, papunta ko ng C R kasi wala akong energy talaga eh. Kasi hindi niya ako pinapakain, as in water lang yung gusto niyang i-take. So, um, siguro mga half month bago ko siya itinigil kasi hindi ko na talaga kayang i-take yung mga side effect niya. Sobra lahat ng cravings ko, as in lahat-lahat talaga sila, bumalik silang lahat. Tapos within parang two weeks pa lang, dumagdag na ako ng five kilos agad. Sobrang backfire yung nangyari sa akin na ang bilis mong pumayat, ang bilis mo ring tumaba. Ganun yung naging effect niya. So, ang mga natutunan ko is, um, unang-una sa lahat, and mas maganda na rin talaga na maging healthy living ka na lang. Ganun na lang ang gawin mo, mag-exercise ka, kumain ka ng tama, fruits, vegetables, ganyan. Kaysa ipilit mo yung sarili mo na meron kang, um, time limit para sa pagpayat mo, hindi, hindi talaga siya maganda. So kung may gusto talaga kayong inumin or, uh, meron kayong maintenance na parang effective naman sa inyo, pwede nyo naman ipacheck kung meron kayong mga sarili-sariling doctors, ayan, pwede kayong magpa-check up.
หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพก็จะมีอยู่ในทุกประเทศนะครับ อย่างประเทศไทยก็คือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.ครับสำหรับประเทศฟิลิปปินส์นะครับก็จะมีหน่วยงานที่คอยกำกับดูแลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ และการควบคุมโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพครับ ลองไปฟังผู้เชี่ยวชาญจากหน่วยงาน เอฟ ดี เอ ของฟิลิปปินส์ครับให้ข้อมูลในเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภคของเขากันครับ
I'm Jordan Pagirigan. I'm thirty-four and I'm a Food Drug Regulation Officer two from the Food and Drug Administration Philippines. Bago natin, bago mailabas sa merkado natin yung mga ganitong uri ng food supplement, una kailangan chine-check, chine-check ng, uh, ng F D A, chine-check natin yung produkto na ibebenta nila. Tinitingnan natin kung maliwanag ba na nakalagay ang brand, ang produkto nito, ang, kung anong pangalan ng produkto, kung kailan ito na-manufacture at kailan ang expiry date ng produktong ito.
I-check din natin kung pasado ba sa siniset na standards na natin sa manufacturing yung facility nila, kung rehistrado ba yung store or tindahan na bibilan natin. Ah, unang-una, kapag ka nag, ah, nagkakaroon ng advertisement for food supplements, dapat naki- nakikita or nare-reflect yung no approved therapeutic claims. So isa, isa to sa mga mahahalagang dapat nagpa-follow din sila ng guideline ng F D A na kung ano yung effect or kung ano yung kiniklaim ng food supplement na ito, ito lang yung magre-reflect dun sa kanilang Standards Council. Sila po yung, ah, sila po yung ahensya ng gobyerno natin na nag, nagme-make sure na hindi falsely advertised yung mga inilalabas na produkto sa merkado natin. Dapat magre-reflect ang no approved therapeutic claims. Actually, it- this is more of yung guideline po ng Ad Standard Council. So kapag ka napatunayan na hindi sila sumusunod mismo sa advertising standards na sineset po ng ahensya na yon, maaari po magkaroon ng fine or ng multa na five hundred to five thousand pesos. Pwede pong makulong sa loob ng isang buwan hanggang anim na buwan or parehong yun ay pwedeng i-implement po dun sa person na yun or sa kung sino man ahensya ang lumalabag sa standards at guidelines na sineset ng Ad Standards Council.
ทุกวันนี้โฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเข้าถึงผู้บริโภคได้ทุกช่องทางสื่อ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักเฉลียวใจเชื่อให้ยากเข้าไว้ ตั้งข้อสงสัยไว้เสมอ และต้องคิดวิเคราะห์ให้รอบด้าน เพื่อป้องกันมิให้ตกเป็นเหยื่อโฆษณาเกินจริง โรคกรดไหลย้อนเป็นโรคที่ต้องรักษาโดยแพทย์เท่านั้น ปัจจุบันยังไม่มียาน้ำสมุนไพรรักษาโรคกรดไหลย้อนได้รับการขึ้นทะเบียนจากอย.เพราะฉะนั้นหากเจอโฆษณายาน้ำสมุนไพรที่อวดอ้างสรรพคุณว่าสามารถรักษาโรคกรดไหลย้อนได้ ไม่ควรหลงเชื่อเด็ดขาดเพราะเข้าข่ายเป็นโฆษณาเกินจริง หากหลงเชื่ออาจทำให้เสียโอกาสทางการรักษา อาการที่เป็นอยู่อาจลุกลามได้ โรคริดสีดวงทวารเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ และจะต้องรักษาโดยวิธีการของแพทย์เท่านั้น ไม่มีสเปรย์ผสมสมุนไพรชนิดใด ใช้รักษาโรคริดสีดวงทวารได้ ผู้บริโภคไม่ควรหลงเชื่อเด็ดขาด และหากเจอโฆษณาสเปรย์สมุนไพรที่อวดอ้างสรรพคุณการบำบัดบรรเทา รักษาโรค หรือมีการแอบอ้างผลการรักษาจากสถาบันการแพทย์ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นโฆษณาเกินจริง ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มสมุนไพรที่ได้รับอนุญาตจากอย.ฉลากจะต้องแสดงสัญลักษณ์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร G ตามด้วยเลขที่รับจดแจ้ง หมายถึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศ หรือขึ้นต้นด้วยตัวอักษร K ตามด้วยเลขที่รับจดแจ้ง หมายถึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศ หากไม่พบสัญลักษณ์นี้บนฉลากให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่น่าเชื่อถือ ไม่ควรซื้อมาบริโภค โฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงมิได้มีอยู่แค่ในประเทศไทย แต่มีแพร่กระจายอยู่ในหลายประเทศ การตกเป็นเหยื่อมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ประมาทในการรับสื่อโฆษณา จะต้องไม่หลงเชื่อง่าย ไม่นายตรวจสอบบริโภคอย่างปลอดภัย สร้างนิสัยตื่นรู้ และหากพบเห็นโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริง สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหก ทางสื่อวิทยุโทรทัศน์แจ้งได้ที่สำนักงานกสทช หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ กระต่ายอย่างเราจะต้องรู้เท่าทันในทุกช่องทางสื่อ เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริง
เราทุกคนนะครับสามารถช่วยกันตัดวงจรของโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงเหล่านี้ได้ครับโดยการไม่สนับสนุนไม่ซื้อผลิตภัณฑ์ที่เข้าข่ายว่าโฆษณาเกินจริงผู้บริโภคในยุคนี้ต้องรู้จักเฉลียวใจครับเชื่อโฆษณาให้ยากเข้าไว้คิดช้าๆอย่างรอบคอบเราก็จะรู้ได้ว่าโฆษณาแบบใดเชื่อได้และแบบใดไม่น่าเชื่อถือกระต่ายอย่างเราจะไม่หลงเชื่อง่ายไม่หน่ายตรวจสอบและเลือกบริโภคผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยและต้องตื่นรู้จากพิษภัยของโฆษณาเกินจริงครับสัปดาห์หน้าโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงจะมารูปแบบใดชมได้ตัวอย่างท้ายรายการครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตื่นรู้สัปดาห์หน้า
ทุกๆคนเนี่ยจะต้องทานแล้วก็ happy อย่างแน่นอนครับเพราะเป็นเครื่องดื่มคอลลาเจนยับยั้งฆ่าเชื้อโรคทุกชนิดว้าว
ซื้อสองแถมหกไปเลยค่ะ
โอ้โห
โหพี่เอเจ สั่งอะไรมาเยอะขนาดนี้เนี่ย
ครีมผสมสาหร่ายสไปรูลีน่าครับผมรักษาสิวฝ้าลดจุดด่างดำ
ว่าแต่เครื่องสำอางที่จะให้หนูรีวิวเนี่ยเป็นเครื่องสำอางอะไรเหรอคะ
นี่เลยค่ะ คอนซีลเลอร์ตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์ที่เอาไว้ปกปิดใต้ตาดำแล้วก็รอยดำรอยแดงจากสิวค่ะ
หนูว่าคอนซีลเลอร์ตัวนี้มันดูแปลกๆนะคะจะให้หนูเอาสรรพคุณของอีกตัวหนึ่งมารีวิวในตัวนี้อันนี้มันเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคแล้วนะคะพี่
ไม่รับก็ไม่รับพี่ไปจ้างคนอื่นก็ได้
สรุปคุณ เอ เจ เอาใช่ไหมครับ เอาเลยครับพี่ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ
ตื่นครับตื่นรู้ก่อนที่คุณจะตกเป็นเหยื่อของโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริง
กระต่ายตื่นรู้